Cooking with Passion เป็นการทำอาหารของแพรค่ะ นอกจากอาหารจะหน้าตาดีแล้วนะคะ ยังต้องอร่อยและรสชาติดีด้วยค่ะ แพรใส่ใจในการเลือกวัตถุดิบที่นำมาทำเพราะว่าวัตถุดิบที่ดีเนี่ยมีผลต่อรสชาติอาหารค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะแพรจะทำเมนูอาหารเช้าค่ะ ที่ทำจากไข่นะคะ ซึ่งเมนูไข่อันนี้ค่ะ มีชื่อว่าไข่อบซอสมะเขือเทศกับไส้กรอกโชริโซไม่ธรรมดานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ตอนนี้นะคะแพรก็หั่นหอมใหญ่สับนะคะ แล้วก็ไส้กรอกโชริโซอยู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยแพรก็จะเอาไปผัดให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลาผัดไม่นานเลยค่ะ ประมาณสัก 3 นาทีให้หอมใหญ่แล้วก็ไส้กรอกโชริโซเนี่ยสุกนะคะ ตอนดูว่าหอมใหญ่เนี่ยสุกยังไงเนี่ย หอมใหญ่ก็จะ เป็นสีอ่อนลงแล้วก็นิ่มนะคะ ถั่วขาวเนี่ยจะมาจากกระป๋องค่ะ แล้วก็เอาน้ำออกนะคะ ก็จะเหลือแต่ถั่วขาวใส่ไปผัดไปด้วยกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้นค่ะ หรือเรียกว่า tomato paste นะคะ จะทำให้ซอสมะเขือเทศเนี่ยมีรสชาติมากขึ้นแพรจะใส่ประมาณแค่ช้อนชาก็พอค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เมนูนี้เนี่ยทำง่ายอย่างที่บอกค่ะ ง่ายอร่อย มาถึง พระเอกสำคัญค่ะ ไข่นะคะ ซึ่งเมนูไข่วันนี้ไม่ธรรมดาอย่างที่บอก แล้วก็ไข่ S-Pure เนี่ยนะคะ จะบอกว่ารับประกันได้เลยว่าไม่มีแบคทีเรียซัลโมเนลลาที่จะทำให้เป็นโรคทางเดินอาหารนะคะ ไม่เร่งสีนะคะ แล้วก็ไม่เร่งโตด้วยค่ะ เดี๋ยวแพรจะตอกไข่ใส่เข้าไปในซอสมะเขือเทศที่เราทำอันนี้นะคะ กลิ่นหอมน่าทาน เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะบอกว่าที่บอกว่าอาหารจานนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าแพรใส่ไส้กรอกโชริโซเข้าไปกับไข่เนี่ยนะคะ ไส้กรอกโชริโซเนี่ยเป็นไส้กรอกที่มีรสชาติเข้มข้นนะคะ ก็จะออกเผ็ดนิดนึงนะ เราเชื่อว่าคนไทยชอบทานอะไรที่เข้มข้น เดี๋ยวจะชิมก่อนนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว ทำอาหารสวยแล้วนะคะ ยังต้องจัดจานจัดโต๊ะให้สวย แล้วก็เลือก prop ที่เข้ากันด้วยนะคะ อาหารเช้าของเราก็จะได้มีบรรยากาศ แล้วก็เมนูธรรมดาที่ทำจากไข่เนี่ยก็จะน่าทานด้วยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าการเลือกวัตถุดิบที่ดีเนี่ยมีผลต่อรสชาติจริงๆค่ะ